สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอนใสเวท กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะต่อในเรื่องของ การเปลี่ยนรูปในโครงข้อหมุนนะฮะการหาค่า โดยวิธีงานเสมือนนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วเอาเลยแล้วกันนะฮะ ความเดิมตอนที่แล้ว ได้บอกไว้ว่าวิธีงานเสมือนในทรัสเนี่ยง่ายมาก อยากรู้ deflection อ่าอ่า deflection นะฮะอยากรู้ระยะแอ่นที่จุดไหนนะ อยากรู้ระยะเคลื่อนตัวที่จุดไหนนะฮะไม่อยากใช้คำว่าระยะแอ่น นะฮะ เพราะว่าในในทรัสเนี่ยมันเป็นระยะเคลื่อนตัวในในจุดต่อ นะมันไม่มีโมเมนต์เพราะนั้นชิ้นส่วนจะ ไม่แอ่นเนื่องจากแรงดัดนะฮะอยากรู้ระยะเคลื่อนตัวที่จุดไหนให้ใส่แรงหนึ่งหน่วยที่จุดนั้น เสร็จแล้วหาแรงภายในเนื่องจากน้ำหนักบรรทุกจริงอันหนึ่ง หาแรงภายในเนื่องจากแรงหนึ่งหน่วยอันนั้นอันหนึ่ง นะแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการคำนวณนะเพราะฉะนั้นจุดที่ ง่ายน้อยกว่านะฮะคือที่ง่ายสุดคือสูตรสูตรง่ายมากนะหนึ่งคูณด้วย เดลต้าที่จุดพิจารณานะเท่ากับ sum ของ U คูณด้วย เอส แอล ส่วน เอ อี นะจุดที่ง่ายน้อยกว่านิดนึงก็คือ เรื่องการหาแรงภายในเพราะว่าต้องหาแรงภายในทุกชิ้นส่วนนะการหาแรงภายในทัศน์เนี่ยอาจจะเป็นยาขม ของนักศึกษาหลายๆคนนะแต่หลังจากที่ฟัง ผมพูดแล้วเนี่ย อาจจะเป็น ขนมหวานไปเลยนะหรือว่าเป็น แอปเปิลนะฮะ มีแต่คุณประโยชน์ <laughs> นะครับทีนี้ ถ้าท่านไหนมีหนังสือ วิเคราะห์โครงสร้างของผมเนี่ยในภาคผนวกเนี่ยผมจะอธิบาย เทคนิคการคำนวณหาแรงปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วไว้อยู่แล้วนะฮะ คร่าวๆคือว่าทำทุกอย่างให้เป็น point load นะแล้วก็ใช้สูตรแล้วใช้หลักการ superposition นะแยกน้ำหนักออกมาคิด นะครับเสร็จแล้วก็จะมี เทคนิคการคำนวณหาแรงภายในโครงข้อหมุนอย่างรวดเร็วคือได้อธิบายไปแล้วนะทีนี้แล้วท่านไหนไม่มี หนังสือทำไง ใน YouTube นะฮะใน YouTube เพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่าวิเคราะห์โครงสร้างง่ายมากมายเนี่ยผมก็พูดไว้โอ้โหเยอะเลยนะการคำนวณหาแรงปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วนะฮะ พวก บี เอ็ม ดี เจ็ดสิบเก้า อ๋อในในกรณีนี้ทัดใช่ไหม การหาแรงปฏิกิริยา อย่างรวดเร็วแล้วก็ อันไหนเอ่ย การคำนวณหาแรงภายในทัศน์นะโดยใช้การเมธอดนี่ <laughs> หรือว่าสำนักดอนสายเวทนั่นเองนะ เนี่ยก็ก็มีนะ แล้วก็มี detail ละเอียดด้วยการคำนวณหาแรงภายในโครงข้อหมุนนะก็อยากให้ ถ้า จริงๆแล้วแนะนำให้ดูดูนะครับ เพราะว่า มัน จะทำให้งานเนี่ย ง่ายขึ้นนะเรื่องเงียบเร็วขึ้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะทำให้ดู นะจะไม่ลง detail ละเอียด แต่จะพยายามอธิบายว่าผมทำยังไงนะครับ ถ้าอย่างเอ๊ะจารย์ดอนทำได้ไงเนี่ยก็ให้ไปดู ที่ผมทำไว้นะฮะ อ่ะ ต่อกันเลยนะครับ จากตัวอย่างที่แล้วเนี่ย วิเคราะห์ตัวแรกคือ น้ำหนักสองตันนะมันมี สองตันที่ B แล้วก็สองตันที่ C แล้วก็ต้องวิเคราะห์แรงหนึ่งหน่วยที่ C คือ วิเคราะห์สองรูปนะฮะรูปแรก ระยะนะระยะมันเท่ากัน คือสองเมตรเท่ากันนะ อ่ามันก็จะเป็นรูปนี้ ทีนี้หาแรงปฏิกิริยาก่อนหาแรงปฏิกิริยา แรงปฏิกิริยา ฝั่งซ้ายนั้นเป็น hinge support มีโดยหลักการคือรับแรงได้สองทิศทางเอาเราก็อาจจะใส่ก้านไปก่อน นะ ฝั่งขวาเป็น roller ทีนี้ ดูแล้วเนี่ยแรงแนวราบไม่มีนะเป็นศูนย์ นะตัดทิ้ง เหลือแรงในแนวดิ่ง แรงแนวดิ่งเนี่ยเราใช้หลักการ superposition อย่างที่ผมบอกแต่เราอาจจะดูก่อนแล้วว่าแรงเนี่ยมันถ่วงไปทางด้านซ้ายมากกว่าเพราะนั้น support ซ้ายจะต้องมากกว่า support ขวา นะดูปุ๊บสองตันตัวนี้มันแบ่งครึ่ง ใช้หลักการ superposition นะคิดแต่ละคิดทีละแรง นะฮะ อันนี้มันแบ่งครึ่ง ส่วนสองตัวเนี้ย พี บี ส่วน L พี เอ ส่วน L ฝั่งซ้ายก็เป็น พี บี ส่วน L สองคูณด้วย B ก็คือสอง สี่ หก ส่วนด้วยแปด L ฝั่งขวาก็ พี เอ ส่วน L A คือสอง ส่วนด้วยแปดนะเพราะฉะนั้น ตัวแรกเนี่ย อันนี้มันจะได้ หนึ่งจุดห้า อันนี้นะจะได้ หนึ่งจุดห้า ลองคำนวณดูก็ได้นะ ส่วนอันเนี้ย มันจะได้ ศูนย์จุดห้า รวมกันแล้วก็เป็นสองก็โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น สองจุดห้า reaction นะ อันนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า นะสังเกตนะผมไม่ได้หา take moment โอ้ยเสียเวลานี่ไป take ทำไมนะ ระดับนี้แล้วนะ ระดับ อาจารย์ดอนแนะนำแล้วนะ <laughs> อย่าหาผมโม้เลยนะ เสร็จแล้ว เราก็ดูสัดส่วนนะ สัดส่วนของมันเนี่ย ราบสองดิ่งสองเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งรูทสอง นะเอียงก็รูทสองนะ เราก็วิธีของผมก็คือหาแรงย่อยก่อน ตัวไหนที่เป็นตัวเอียงก็ทำเอียงเอียงนะฮะ นะเสร็จแล้วก็อาจจะดูไอ้ชิ้นที่มันรู้อ่ะเนี่ย ไอ้แรงแนวดิ่งเป็นศูนย์ไอ้ตรงนี้ไม่มีเป็นศูนย์ zero force member ใช่ไหม ศูนย์ อันนี้ ขึ้นไปเนี่ยมันเป็นบวกสอง อันนี้ที่เราเห็นนะ ต่อมาปุ๊บอันนี้ดูปุ๊บ นี่แรงแนวแรงแนวดิ่งมันเป็นลบ ทิศทางลง สองจุดห้า แรงมันเท่ากันนะ แรงแนวดิ่งแรงแนวราบ สองจุดห้า นะ อันนี้เป็นลบอันนี้ก็เป็นบวกบวก สองจุดห้า อย่างเงี้ย อาจารย์ดอนไม่ได้เล่นกลนะ อันนี้ ทำไปเรื่อยๆสบายๆ นะครับ อันนี้ได้อะไรก่อน ชิ้นส่วนในแนวดิ่งอันนี้ขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็น อันนี้เป็นลบ สองจุดห้า บวกลองบวกลงมาอีก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะครับ เสร็จแล้วอันนี้มันเป็นลบ สองจุดห้า อันนี้มันเป็นบวก ศูนย์จุดห้า นะพอดูทิศทางนี้แสดงว่ามันต้องเป็นลบสาม ลบสาม ฟืบ นะครับ อันนี้ นี่เป็นลบนะ ลบ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็ต้องเป็นลบ หนึ่งจุดห้า อันนี้ก็ต้องเป็นบวก หนึ่งจุดห้า เป็นบวก หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ นะเสร็จแล้วไงต่อ ฟ้าอันนี้เป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นบวก เพราะนี่เป็นศูนย์ลบนี่บวกบวก หนึ่งจุดห้า นะบวก หนึ่งจุดห้า เฟิบ เช็คข้างบนเฟิบอันนี้ลบสามไปทางนี้ บวก หนึ่งจุดห้า มาทางนี้ อันนี้ลบ หนึ่งจุดห้า อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> เช็คจุดนี้หน่อยนะ เฟิบ อันนี้สองตันนะ เฟิบ อันนี้เป็นศูนย์เช็คที่จุดนี้นะอันนี้คือจุดสี่นะ อันนี้จุดสี่นะฟ้าบ นี่นะ อันนี้บวก สองจุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า อันนี้บวก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า อันนี้บวก หนึ่งจุดห้า บวกด้วย หนึ่งจุดห้า นะฮะ ผลลงแรงแนวราบ มาทางซ้าย สองจุดห้า ศูนย์จุดห้า สาม หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า สาม ผลรวมของแรงแนวดิ่งเท่ากับศูนย์ลงสองขึ้น ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า สอง จบนะเสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วแรงรับก็คือใส่รูทสองเข้าไป สองจุดห้า รูทสอง ศูนย์จุดห้า รูทสอง หนึ่งจุดห้า รูทสอง หนึ่งจุดห้า รูทสอง นะ สองจุดห้า รูทสอง ศูนย์จุดห้า รูทสอง หนึ่งจุดห้า รูทสอง หนึ่งจุดห้า รูทสอง ลบสาม ลบสาม รูปเสร็จ เสร็จแล้ว <laughs> หนึ่งรูปเห็นไหม นี่ห้านาทียังเนี่ย <laughs> โอเค นะฮะ ยังตามไม่ทันใช่ไหมอ่าอีกรูปหนึ่งโอ้รูปนี้ง่าย รูปนี้นี่ ฟืบแรงนาล่าไม่มีศูนย์ แบ่งครึ่งไง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า สัดส่วนเท่ากัน ฟืบ เอ๊ะ ให้ตั้งโจทย์แล้วให้ทำชิงรางวัลดีไหมเนี่ย อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไง เออ ปั๊บ ไอ้นี่มันสมมาตรคิดครึ่งเดียวก็ได้ เออ อันนี้ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เนี่ย ปึ๊บลบศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าบวกศูนย์จุดห้า บวกศูนย์จุดห้า มันสมมาตรเนี่ย โอ้ยนี่ไม่ถึงสามนาทีได้แล้วมั้งเนี่ยข้อนี้นะ ลบศูนย์จุดห้าลบศูนย์จุดห้าใช่ไหม อันนี้เป็นลบขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็นบวก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้านะบวก เพิ่ม อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ ศูนย์จุดห้า อันนี้เป็นบวก ศูนย์จุดห้า ก็เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง นะเอาเสร็จแล้วเนี่ย เช็คนิดหนึ่งที่จุดสี่ ทุกจุดมันต้องสมดุล นะ ปั๊บ อันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าอันนี้หนึ่ง ศูนย์จุดห้าที่จุดสี่นะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ผลรวมแรงแรงราบซ้ายมาหนึ่งขวาไปหนึ่ง แนวแนวดิ่ง ลงหนึ่งขึ้นหนึ่งโอเคนะเสร็จแล้วก็แรงลัพธ์ ศูนย์จุดห้า รูทสอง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  ห้า รูทสอง ห้า รูทสอง ศูนย์จุดห้า รูทสอง ศูนย์จุดห้า รูทสอง ลบหนึ่งลบหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วนะ รวมแล้วสองรูปนี้นะ ยังไม่น่าถึง สิบ นาทีนะ แล้วก็เอาเอาแรงนี้แล้วก็ไปใส่นะ ค่อยใส่อันนี้ทีหลังก็ได้ใช่ไหมก็คือใส่ เอ่อ อะไรนะ ลำดับอะ <laughs> นะวิธีของสำนักดอนเสเวทใส่ลำดับทีหลังก็ได้นะ เพราะลำดับไม่มีผลต่อการคำนวณ เอฟ จี เอช เนี่ยมาใส่ทีหลัง นะทำนองนี้นะครับ เสร็จแล้วนะโอ้หมูซะดีกันไร นะ จาก ข้อยากในเรื่องของทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่จะบ่นกันมากเลยกลายเป็นอาจารย์ดอนทำซะโอ้โห หมดสภาพความยากไปเลยนะ นะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาแรงมาใส่นะ เพราะฉะนั้นให้สังเกตนะครับ โจทย์ที่ผมตั้งขึ้นมาในในเอกสารครับแล้วผมทำวิธีทำเนี่ยนั่นเนี่ยนี่คือวิธีทำผมนะไม่ใช่ว่าผมมาทำจากข้างนอกนะแล้วใส่เข้าไปนะไม่ใช่นะผมตั้งรูปแบบเนี้ยทำรูปใหญ่ๆแล้วผมก็คำนวณแบบเนี้ย นะใส่ไปเลยทั้ง reaction ทั้งทั้งแรง แรงภายในนะฮะ คือผมเขียนจริงนะไม่ใช่ว่าไปคำนวณจากนอกมาแล้วมาใส่นะไม่ใช่นะผมเขียนก็ไปจริงๆแบบนี้นะเขียนตั้งรูปแล้วคำนวณอย่างนี้จริงๆนะทั้งสองรูปอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะ โดยวิธีของสำนักดอนเสเวทนะปุ๊บเดียวก็เสร็จละเห็นไหม เราสามารถเช็ค ได้ ทุกครั้งนะถ้าให้ดีนะก็เช็ค เช็คนะดูก็รู้แล้วนะดูจากแรงแนวดิ่งแรงแนวราบถ้ารู้หลักการที่ผมอธิบายนะ ตามตามในเอกสารหรือว่าดูใน YouTube นะ ทุกจุดมันต้องสมดุลนะอย่างเงี้ยมั่นใจมากทำเร็วและมั่นใจมากว่าถูกต้องนะครับ เนี่ยแล้วค่อยมาใส่ตาราง นะเรื่องทัดนี่กลายเป็นเรื่องหมูหมูไปเลยนะฮะ นี่ นะวันนี้ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยนะ เห็นไหม พอจับหลักได้ไหม <laughs> ไม่ได้เล่นกลในเรื่องจริงนะ อ่ะทีนี้เวลาเหลือทำไงต่อเนี่ยแหมทำซะเร็วใช่ <laughs> อ่ะดูตัวอย่างต่อแล้วกันนะฮะ ตัวอย่างที่ สองนะตัวอย่างที่สองอย่าลืมนะเห็นไหมพอผมตั้งตัวอย่างผมวิธีทำผมก็เขียนรูปเขียนรูปแล้วผมก็วิเคราะห์แรงในรูปนี้เลย นะ ไม่ไม่ได้ไปวิเคราะห์บางนอกแล้วมาอะไรยืดยาวผมเขียนในนี้เลยนะสั้นมากเลยเห็นไหม ไม่ได้ทำได้รูปเดียวนะทำได้หมดเลยเห็นไหม เนี่ย ทำได้หมดนะฮะ นี่ นะ <laughs> อ่ะ เลยนึกไม่ออกเลยจะพูดอะไรต่อเพราะว่า อยากจะพูดสักยี่สิบนาทีนี่ยังไม่ถึงเลย <laughs> อ่ะงั้นดูดูตัวอย่างต่อนะฮะ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะ แล้วก็ ถ้ามีคำยังไงดี แหมเร็วเร็วเร็วกว่าที่คาด <laughs> งั้นดูดูคำถามใน เฟซบุ๊ก ก่อนนะมีหรือเปล่านะ สำนักนี้แน่นอนจริงๆใช่ไหม ลุง อ่าไม่มีคำถามนะฮะ เอ่อ อ่างั้นผมจะลองอธิบายต่อนะ อย่างตัวอย่างที่สองเนี่ยนะ หาระยะเคลื่อนที่ของที่รองรับแบบยึดหนุนที่สี่ นะคือเป็น roller roller เนี่ยแสดงว่ามันเคลื่อนที่ในแนวราบเนี่ย โดยหลักการก็คือเดี๋ยวเราจะต้องใส่แรงหนึ่งหน่วยในแนวราบ โดยวิธีงานเสมือน นะวิธีแรกหลักการนะ ก็คือว่า ต้องบอกวิธีนะวิธีการก็คือว่า เราก็หาแรง S เนื่องจากแรงภายนอกก่อนนะหาแรง S เนื่องจากแรงภายนอก แล้วเราก็ <coughs> ถอดแรงภายนอกออกใส่แรงหนึ่งหน่วยตำแหน่งที่พิจารณา เคลื่อนที่อย่างที่รองรับแบบยึดหมุนที่สี่ก็ใส่ที่สี่ นะ มันเคลื่อนที่แนวราบใส่แรงแนวราบ ซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ดูจากรูปแล้วมันน่าจะเคลื่อนไปทาง ขวาเราก็ใส่ทิศทางทางขวานะ ทีนี้ อ่ะงั้นผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะอย่างรูปนี้นะ สองตันเนี่ยสองตันเนี่ยแสดงว่ามันรับ ข้างละครึ่งถามว่าต้อง take โมเมนต์ไหมอย่างเงี้ย โดยเฉพาะอย่างเงี้ย จะไป take ทำไมดูก็รู้แล้วนำลง ลงครึ่งหนึ่งรับครึ่งหนึ่งครับ เสร็จแล้วระยะของมันล่ะ ระยะของมันก็คือ สี่ส่วนเป็นระยะสามเมตร เพราะฉะนั้นตัวอย่างนี้เนี่ยแรงแนวดิ่งกับแรงแนวราบยังเท่ากัน เราก็ใช้หลักการเดียวกันนะสังเกตนะเนี่ยผมก็เนี่ยฟืบ ดูที่จุด A เนี่ยผลรวมแรงแนวดิ่ง มันต้องเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้นแรงแนวดิ่งตัวนี้เป็นหนึ่ง พอแรงแนวดิ่งนี้เป็นหนึ่งแรงแนวราบก็ต้องเป็นหนึ่งด้วยเพราะสัดส่วนเท่ากัน มันสาม สามหรือว่าหนึ่ง หนึ่งรูทสองนั่นเอง ในกรณีสัดส่วนเท่ากัน ยิ่งสำนักดอนสายเวทนี่ท้าแข่งทั่วราชอาณาจักรนะบอกว่า ไม่น่าจะมีสำนักไหนที่เร็วกว่านี้แล้วนะ เผลอๆท้าแข่งกับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะบางรูปนะ <laughs> ยังป้อนไม่เสร็จเลยนะสำนักดอนสายเวทนะทำเสร็จแล้วนะ จะโม้ไปไหมเนี่ย <laughs> ลบหนึ่งลบพุ่งเข้าอย่างนี้ฮะไอ้นี้พุ่งออกอันนี้เป็นบวกหนึ่ง อันนี้มันสมมาตรเพราะนั้นมันจะเท่ากันนะปึ๊บ พอที่จุดนี้มันมีแรงแนวดิ่งตัวเดียวอันนี้เป็นลบอันนี้ก็ต้องเป็นบวก พอเป็นบวกปุ๊บแรงแนวราบก็ต้องเป็นหนึ่งนะดูปุ๊บ อันนี้เป็นลบหนึ่งตัวนี้ อันนี้เป็นบวกหนึ่ง ลบหนึ่งขอโทษลบหนึ่งมันพุ่งไปทางนี้พุ่งเข้าจอย พุ่งเข้าจอยดี ลบหนึ่งอันนี้บวกหนึ่งพุ่งออกจากจอย เพราะนั้นไอ้ตรงนี้ต้องพุ่งเข้าไปลบสอง ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยนะ นะแล้วก็ คำนวณไป หนึ่งคูณด้วยเดลต้า เอช ซี เท่ากับ sum เอส ยู แอล ส่วน เอ อี นะ รูปนี้ A ไม่คงที่เราก็ต้อง ในตารางเราก็ต้องไปหารด้วย A พอหารด้วย A ปุ๊บ ต้องเช็คหน่วยและ L ต้องเป็นเซนติเมตรละเพื่อตัดกันนะ แล้วค่อยมาหารด้วย E ทีหลัง นะ เช็คหน่วยนิดหนึ่งก็จบ นะครับ ตัวอย่างที่สาม หาระยะแอนตัวในแนวดิ่งแนวราบที่จุดต่อ A แอนตัวในแนวดิ่ง และในแนวราบที่จุดต่อ A นะครับ กรณีนี้หาแรงภายในเนื่องจากน้ำหนักบรรทุกภายนอกหนึ่งรูปคือเป็น S เป็นรูปเดียวกันนะเสร็จแล้วถ้าจะหาระยะแอนตัวในแนวดิ่งก็ใส่แรงหนึ่งหน่วยในแนวดิ่ง ไม่รู้ว่ามันมันขึ้นหรือลงก็ใส่ลงอาจจะใส่ลงไปก่อนนะฮะ แรงแนวราบ แรงแนวราบน่าจะไปทางขวาแต่แรงแนวดิ่งนี้ไม่แน่น่าจะขึ้นมากกว่าแต่รูปเนี้ยผมใส่ลงนะ แรงแนวราบน่าไปทางขวาเราก็ใส่แรงหนึ่งหน่วยไปทางขวา นะแล้วเราก็วิเคราะห์ แรงหน่วยแนวดิ่งอาจจะใช้คำว่า ยู วี เอ ในแนวราบอาจจะใช้คำว่า ยู เอช เอ นะครับ แล้วเราก็ใส่ตารางร่วมกันได้ข้อนี้ A ไม่เท่ากันก็ต้องไปหารในตารางด้วย นะฮะ ทำในตารางเดียวกัน มันก็จะเป็น S ยู วี เอ L ส่วน A S ยู เอช เอ L ส่วน A นะครับ ก็คำนวณไป ปรากฏว่า คำตอบ delta วี เอ เป็นลบ เป็นลบแสดงว่ามันจะกลับทิศกับที่เราสมมติ เราสมมติทิศทางมันลงแสดงว่าจริงๆแล้วเดลต้ามันขึ้นนะเปลี่ยนเครื่องหมายลบ ให้เป็น ทิศทางนะก็คือขึ้นเพราะเราสมมุติลง นะสมมุติลงเป็นบวกแต่ว่าคำตอบเป็นลบก็แสดงว่ามันขึ้นนะมันกลับทิศ ส่วน delta เอช เอ เป็นบวกเป็นบวกก็แสดงว่าทิศทางไปทางขวา เปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นทิศทางนะครับ เพราะว่าเราสมมุติทิศทางไปทางขวา นะ ทีนี้ในแง่ของการวิเคราะห์แรงรูปนี้ รูปนี้เนี่ย สัดส่วนของมัน มันจะแบ่งครึ่งนะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนของสามเหลี่ยมทุกอันจะเป็น ดิ่งสี่ ราบสามนะ เอียงห้านะ จากสัดส่วนของความยาวเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสัดส่วนของแรงเนี่ย แรงในแนวราบมันจะน้อยดูจากระยะนะเราจะเห็นชัดเลยแรงแนวดิ่งจะมากกว่าและมากสุดที่แรงลับ นะดูปุ๊บก็รู้เลยเพราะฉะนั้นพอเราเราเช็คเนี่ยเราเราสามารถได้ดูได้เลยแรงแนวราบต้องมากกว่าแรงแนว แรงในแนวราบต้องน้อยกว่าแรงแนวดิ่งนะ ถ้า จะขยายความก็คือว่าสมมติว่าให้นี้เป็น H เป็นแรงแนวราบ อ่ะ V นะ vertical H เป็นแรงแนวราบ V เป็นแรงแนวดิ่งนะ R เป็น แรงลับนะฮะ สามเหลี่ยมคล้ายนะฮะ R ส่วนห้า เท่ากับ V ส่วนสี่ เท่ากับ H ส่วนสามเห็นไหม เพราะฉะนั้น เเราจะเห็นว่าถ้าเรารู้ V H มันจะเท่ากับสามส่วนสี่ของ V นะเพราะฉะนั้น H มันจะน้อยกว่า นะ แล้วก็ R เนี่ยมันจะเท่ากับ ห้าส่วนสี่ ของ V นะ R ก็จะมากกว่านะทำนองนี้ นะดูสัดส่วนรูปเนี่ยเราจะรู้เลยว่า แรงตัวไหนมันมากกว่ากันนะแรงลัพธ์ต้องมากสุดอยู่แล้วนะถ้าสัดส่วนไม่เท่ากันเราก็ดูถ้าระยะไหนน้อยแรงลัพธ์แรงย่อยตัวนั้นก็จะน้อยตามน้อยกว่า ในในรูปนี้แรงย่อย ในแนวราบน้อยกว่าแรงย่อยแนวดิ่งนะ ถ้าสัดส่วนมันเท่ากัน ถ้าสัดส่วนเท่ากันหนึ่ง หนึ่งรูทสอง แรงย่อยแนวดิ่งกับแนวราบก็จะเท่ากันด้วยนะครับ นะรูปนี้เนี่ยเราก็แค่ออกแรงมากขึ้นนิดหนึ่ง ถ้าถ้าเรารู้ V เราก็ H ก็เท่ากับ สามส่วนสี่ คือมันต้องน้อยกว่า V นะตัวตัวนี้นะเห็นไหมก็คือตัวนี้นะ แต่ถ้าเรารู้ H ถ้าเรารู้ H V ก็เราสี่ส่วนสามของ H คือต้องมากกว่านะเพราะนั้นสัดส่วนเนี่ยเราก็เช็คได้ สัดส่วน V ต้องมากกว่าสัดส่วน H นะ แล้วก็ใช้หลักการเดียวกัน แรงแรงลับ แรงลัพธ์ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายนะก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายตัวนี้ นะ ก็จะหาได้นะครับออกแรงมากกว่าแรงย่อย สัดส่วนหนึ่ง หนึ่งรูทสองนิดหนึ่งแต่ก็ไม่มากจนเกินไปคือไม่มากอะสบายๆนะฮะ ก็ทำได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะขออีกสักตอนหนึ่ง ขอ detail สักตอนหนึ่งนะในตอนที่สัดส่วนไม่เท่ากัน นะไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ดอน โม้หรือเปล่านะหรือมันเป็นจริงเฉพาะสัดส่วนที่เท่ากันหรือเปล่าถ้าสัดส่วนไม่เท่ากันทำไง หมูมากนะฮะ งั้นขออีกตอนหนึ่งนะฮะ มีคำถามไหมฮะ ไม่มีนะ ถ้าไงผมจะลงไว้ในเทปเพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่าการวิเคราะห์ โครงสร้างนะครับไปถามใน YouTube ได้นะฮะ อ่ะถ้าฉะนั้นสำหรับวันนี้ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ